กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ชายป่า มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้ไผ่หลังเล็กๆ ครอบครัวนี้มีคุณตาคุณยายคู่หนึ่งและหลานสาวชื่อว่าแต้ว คุณตาคุณยายนั้นแก่มากแล้ว ผมขาวโพลนไปทั้งหัว ร่างกายก็เริ่มโรยราตามวัย แต่ทั้งสองก็ยังคงทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูแต้วให้ดีที่สุด คุณตานั้นทำงานเป็นช่างจักสานในหมู่บ้าน ส่วนยายก็ปลูกผัก และทอผ้าขาย แต้วเป็นเด็กหญิงอายุ10 ขวบ ผมยาวดำขลับ ดวงตากลมโต มีรอยยิ้มที่สดใสเป็นเอกลักษณ์ เธอเป็นเด็กที่ร่าเริง ช่างพูด ช่างถาม และชอบช่วยเหลือชาวบ้าน รวมถึงงานบ้านงานเรือน แม้บางครั้งจะทำให้ตากับยายเหนื่อยล้า ในความซุกซนของเธอบ้าง แต่ทั้งสองก็รักและเอ็นดูแต้วมาก วันหนึ่ง ขณะที่แต้วกำลังช่วยยายเก็บผักในสวนหลังบ้าน เธอก็สังเกตเห็นว่ายายหอบเหนื่อยง่ายกว่าปกติ ยาย ยายเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกหลาน ยายแค่แก่แล้ว ร่างกายก็ไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน แต้วอยากให้ยายแข็งแรงเหมือนเดิมจัง จะได้ไม่เหนื่อยแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกลูก มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนแก่ ยายมีความสุขที่ยายอยู่กับหลานแบบนี้แหละ แต้วยังคงครุ่นคิดถึงคำพูดของยาย แม้จะกลับเข้าบ้านแล้ว เธอก็ยังรู้สึกไม่สบายใจ อยากช่วยให้ยายแข็งแรงขึ้น คืนนั้นขณะที่แต้วนอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ในกระท่อม เธอได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาจากนอกหน้าต่าง แต้ว แต้ว แต้วลุกขึ้นมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอเห็นแสงสีเขียวอ่อนๆลอยอยู่กลางอากาศ แสงนั้นขยับไปมา ราวกับกำลังเรียกให้เธอตามไป ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต้วจึงแอบย่องออกจากบ้านตามแสงนั้นไป แสงสีเขียวนำพาเธอไปยังชายป่าใกล้กับหมู่บ้าน จนมาหยุดอยู่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ทันใดนั้นแสงสีเขียวก็ขยายใหญ่ขึ้น และปรากฏร่างของชายร่างใหญ่คนหนึ่ง สูงราวกับต้นตาล ผิวสีเขียวอ่อน มีเขางอกออกมาบนหัว แต่ใบหน้ากลับดูใจดี และมีรอยยิ้มที่อบอุ่น แต้วตกใจ ถอยหลังไปหลายก้าว ท่าน ท่านเป็นใครกันคะ ร่างใหญ่นั้นยิ้มกว้างขึ้น ก่อนจะเอ่ยว่า อย่ากลัวไปเลยเด็กน้อย ข้าคือยักษ์ผู้พิทักษ์ป่าแห่งนี้ ข้าได้ยินความปรารถนาของเจ้าที่อยากจะช่วยตายาย ข้าจึงมาหาเจ้าไงล่ะ ท่านรู้ได้อย่างไรคะ ข้ารู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในป่านี้และหมู่บ้านของเจ้า และข้าก็มีวิธีที่จะช่วยตากับยายของเจ้า จริงเหรอคะ ช่วยบอกหนูที ว่าต้องทำยังไงบ้าง ในป่าลึก มีบ่อน้ำวิเศษอยู่แห่งหนึ่ง น้ำในบ่อนั้นมีพลังมหัศจรรย์ สามารถเปลี่ยนวัยของผู้ที่ดื่มได้ ถ้าเด็กดื่มก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่ดื่มก็จะกลายเป็นเด็ก หากตายายของเจ้าได้ดื่มน้ำนั้น พวกเขาก็จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม จริงเหรอคะ หนูจะไปเอาน้ำนั้นมาให้ตากับยายค่ะ แต่เจ้าต้องระวัง การเดินทางไปยังบ่อน้ำวิเศษนั้น อันตราย และมีบททดสอบรออยู่ เจ้าต้องผ่านการทดสอบ3อย่าง จึงจะถึงบ่อน้ำนั้นได้ เด็กสาวพยักหน้าอย่างมุ่งมั่น หนูจะพยายามค่ะ หนูอยากช่วยตากับยาย ดีมาก เด็กน้อย ข้าจะบอกทางให้เจ้า แต่เจ้าต้องออกเดินทางพรุ่งนี้เช้าตรู่ และต้องไปคนเดียวเท่านั้น ยักษ์ตนนั้นอธิบายเส้นทางให้แต้วฟังอย่างละเอียด แต้วตั้งใจฟังและจดจำทุกอย่าง จากนั้น ยักษ์ตนนั้นก็หยิบใบไม้สีเขียวใบหนึ่งยื่นให้กับเธอ หากเจ้าต้องการความช่วยเหลือ จงขยี้ใบไม้นี้ แล้วข้าจะมาหาเจ้าทันที แต่เจ้าจะขอความช่วยเหลือได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น จงใช้อย่างชาญฉลาด แต้วรับใบไม้นั้นมาด้วยความระมัดระวัง ก่อนจะขอบคุณท่านยักษ์ผู้นั้น ยักษ์ตัวใหญ่ยิ้มให้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะหายวับไปกับแสงสีเขียว ทิ้งให้แต้วยืนอยู่ท่ามกลางความมืดของป่า เด็กหญิงกลับเข้าบ้านด้วยความตื่นเต้นและกังวล เธอรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ยากลำบาก แต่ก็มุ่งมั่นที่จะออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือตายายที่เธอรักยิ่ง ขณะที่นอนลงบนที่นอน แต้วก็ภาวนาให้ตัวเองมีความกล้าหาญและปัญญาเพียงพอที่จะฝ่าฟันอุปสรรคที่รออยู่เบื้องหน้า โดยไม่รู้เลยว่าการผจญภัยครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เมื่อแสงอรุณแรกทอแสงอ่อนๆผ่านหน้าต่างกระท่อมไม้ไผ่ แต้วลืมตาขึ้นด้วยความตื่นเต้น และกังวล เธอค่อยๆลุกขึ้นอย่างเงียบๆ ระวังไม่ให้ปลุกตายาย แต้วแอบย่องไปที่ครัว หยิบห่อข้าวเหนียวและปลาย่างที่ยายทำไว้เมื่อวาน ใส่ลงไปในย่ามเก่าๆ พร้อมกับน้ำเปล่าในกระบอกไม้ไผ่ เธอเหลือบมองตายายที่ยังคงหลับสนิทเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะค่อยๆเปิดประตูออกไป เมื่อออกเดินทางมาถึงลานบ้าน แต้วสูดหายใจเข้าลึกๆ สูดกลิ่นอายามเช้าของหมู่บ้านเข้าปอดอย่างเต็มที่ เธอรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะยากลำบาก แต่ภาพของตายายที่อ่อนแรงทำให้เธอมีกำลังใจขึ้น เด็กหญิงมุ่งหน้าไปยังชายป่าตามเส้นทางที่ยักษ์ได้บอกเอาไว้ เมื่อเข้าสู่ป่าลึก แสงแดดก็เริ่มส่องผ่านเรือนยอดไม้น้อยลง ทำให้บรรยากาศดูลึกลับและน่ากลัวมากขึ้น เสียงนกร้อง เสียงลมพัดใบไม้ และเสียงสัตว์ป่าแว่วมาเป็นระยะ แต้วรู้สึกกลัว แต่ก็พยายามทำใจเข้มแข็ง เธอเดินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงลำธารเล็กๆแห่งหนึ่ง ขณะที่กำลังจะก้มดื่มน้ำ แต้วได้ยินเสียงร้องแผ่วเบา เธอมองไปรอบๆ และพบกับปลาตัวน้อยติดอยู่ในแอ่งน้ำเล็กๆริมฝั่ง ดูเหมือนมันจะว่ายกลับลงสู่ลำธารไม่ได้ โถ เจ้าปลาน้อย เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง แต้วพูดพลางเข้าไปใกล้ๆมัน แต่ทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังขึ้นจากพุ่มไม้ใกล้ๆ แต้วหันไปมองด้วยความตกใจ เห็นเสือโคร่งตัวใหญ่กำลังจ้องมองมาที่เธอ เจ้าเด็กน้อย อย่ายุ่งกับอาหารของข้า ปลานั่นเป็นของข้า แต่ท่านเสือ ปลาตัวนี้ตัวเล็กนิดเดียวเอง คงไม่พอให้ท่านอิ่มท้องหรอกนะ แล้วเจ้าจะเสนออะไรให้ข้าแทนล่ะ แต้วคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วล้วงเอาปลาย่างที่เธอพกมา ฉันมีปลาย่างติดตัวมา แม้จะไม่ใหญ่มากนัก แต่ก็อร่อยนะ ยายของฉันทำเองกับมือเลยล่ะ ท่านลองชิมดูไหมล่ะ ก็ได้ ข้าจะลองชิมดู แล้วเธอก็ยื่นปลาย่างให้กับเสือโคร่ง มันคาบปลาย่างไปเคี้ยวช้าๆ อยู่สักพัก ดวงตาของมันเป็นประกายด้วยความอร็ดอร่อย อร่อยจริงๆด้วย เอาละ ข้าจะไม่กินปลาในแอ่งน้ำนั่นก็ได้ เจ้าจะทำอะไรกับมันก็ตามใจ แต้วยิ้มด้วยความโล่งใจ เธอรีบเข้าไปช่วยปลาตัวน้อย ใช้มือตักน้ำและปลาลงสู่ลำธาร ปลาตัวน้อยแหวกว่ายอย่างมีความสุขก่อนจะหายไปในสายน้ำ เจ้าช่างมีน้ำใจนักเจ้าเด็กน้อย ข้าจะบอกความลับอะไรเจ้าอย่างหนึ่ง ถ้าเจ้าเดินต่อไปทางนี้จะเจอทางแยกสองทาง ให้เลือกเส้นทางที่มีรอยเท้าสัตว์น้อยที่สุด นั่นคือเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดนะ แต้วขอบคุณเสือโคร่งด้วยความซาบซึ้ง เธอโค้งคำนับ แล้วก็ขอบคุณ เสือโคร่งพยักหน้าแล้วเดินหายเข้าไปในพุ่มไม้ ทิ้งให้แต้วยืนอยู่ริมลำธารเพียงลำพัง แต้วรู้สึกโล่งอกที่ผ่านด่านแรกมาได้ เธอดื่มน้ำจากลำธารเพื่อเติมพลัง แล้วก็ออกเดินทางต่อ โดยจดจำคำแนะนำของเสือโคร่งเอาไว้ เธอเดินต่อไปอีกสักพักใหญ่ จนมาถึงทางแยกสองทางตามที่เสือโคร่งบอก แต้วสังเกตเห็นพื้นดินอย่างละเอียด ทางเลือกเส้นทางที่มีรอยเท้าสัตว์น้อยกว่า ขณะที่เดินไปตามเส้นทางที่เลือก เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ใกล้จุดหมายมากขึ้น แต่เธอรู้ดีว่ายังมีบททดสอบอีกสองอย่างรออยู่ข้างหน้า แต้วเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่น โดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้าจะท้าทายความกล้าหาญและไหวพริบของเธอยิ่งกว่าครั้งที่ผ่านมา เมื่อเธอเดินมาถึงเป็นเวลานานหลายชั่วโมง เท้าของเธอก็เริ่มปวดล้า และท้องของเธอก็เริ่มร้องจอกๆด้วยความหิว เธอตัดสินใจหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเพื่อกินข้าวเหนียวที่พกมา ขณะที่นั่งพักแต้วก็ได้ยินเสียงร้องครวญครางแผ่วเบา เธอลุกขึ้นมองไปรอบๆก็พบว่าเสียงนั้นดังมาจากโพรงไม้ใกล้ๆ เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ เธอก็เห็นลูกนกตัวน้อยกำลังร้องไห้ยอแยอยู่ในรัง เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ เจ้านกน้อย ลูกนกน้อยเงยหน้าขึ้นมองเธอ น้ำตาคลอเบ้า แม่ของฉันออกไปหาอาหารตั้งแต่เช้า แต่ยังไม่กลับมาเลย ฉันหิวแล้วก็กลัวมาก แต่รู้สึกสงสารลูกนก เธอมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นวี่แววของแม่นก เธอจึงตัดสินใจแบ่งข้าวเหนียวให้ลูกนกกิน เอานี่ กินก่อนนะ ข้าวเหนียวนี่จะช่วยประทังความหิวของเจ้าได้ แล้วเดี๋ยวพี่จะช่วยตามหาแม่ของเจ้าให้นะ ลูกนกกินข้าวเหนียวอย่างหิวโหย ในขณะที่แต้วก็มองไปรอบๆบริเวณนั้น ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงกระพือปีกดังมาจากที่ไกลๆ แต้วมองขึ้นไปบนฟ้า และเห็นนกตัวใหญ่กำลังบินวนอยู่เหนือยอดไม้ แต่ดูเหมือนมัน จะลงมาไม่ได้ แต้วสังเกตเห็นว่ามีเถาวัลย์พันอยู่ที่ขาของนกตัวนั้นทำให้มันบินลงมาไม่ได้นั่นเอง เธอรู้สึกทันทีว่ามันคือแม่นกของลูกนกที่กำลังโยเยอยู่ในรัง ฉันต้องช่วยแม่นกก่อน แต้วพูดกับตัวเอง เธอมองไปรอบๆ และเห็นต้นไม้สูงต้นหนึ่งที่น่าจะปีนขึ้นไปถึงนกได้ แต้วเริ่มปีนต้นไม้ แม้จะกลัวความสูง แต่เธอก็พยายามไม่มองลงไปข้างล่าง เธอปีนสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงกิ่งไม้ที่อยู่กับแม่นก มาทางนี้จ้ะ ฉันจะช่วยเธอเอง แม่นกบินเข้ามาใกล้ แต้วยื่นมือออกไปช่วย อย่างระมัดระวัง พยายามแกะเถาวัลย์ที่พันอยู่ที่ขาของนก งานนี้ยากลำบากมาก เพราะเธอต้องทรงตัวอยู่บนกิ่งไม้ด้วยตัวเอง ในที่สุดหลังจากพยายามช่วยอยู่นาน เธอก็สามารถแกะเถาวัลย์ออกได้สำเร็จ แม่นกส่งเสียงร้องด้วยความดีใจ และบินวนรอบๆแต้ว ก่อนจะบินลงไปหาลูกของมันในรัง แต้วค่อยๆปีนลงมาจากต้นไม้ด้วยความโล่งอก เมื่อถึงพื้น เธอเห็นแม่นกกำลังกอดลูกนกอยู่ในรัง ขอบคุณนะเด็กน้อย เจ้าช่างกล้าหาญและมีน้ำใจ ข้าจะตอบแทนเจ้า แม่นก บินออกไปแล้วก็กลับมาพร้อมกับผลไม้สีทองผลหนึ่งในปาก มันวางผลไม้นั้นลงตรงหน้าของเธอ นี่คือผลไม้วิเศษ มันจะช่วยให้เจ้ามีพลังและความกล้าหาญมากขึ้น กินมันเมื่อเจ้าต้องการความช่วยเหลือ แต้วรับผลไม้มาด้วยความซาบซึ้ง เธอเก็บมันใส่ย่ามอย่างระมัดระวัง แม่นกยังบอกอีกว่า เธอต้องเดินทางต่อไปทางทิศตะวันออก แล้วจะพบกับภูเขาหินสูงลูกหนึ่ง นั่นคือด่านสุดท้ายก่อนที่จะถึงบ่อน้ำวิเศษ และจงระวังตัวให้ดี แต้วขอบคุณแม่นกและลูกนก ก่อนที่เธอจะออกเดินทางต่อตามคำแนะนำ เธอรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น และมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้วยความมั่นใจ หลังจากเดินทางมาระยะหนึ่ง แต้วก็มาถึงเชิงเขาหินสูง ตามที่แม่นกบอก เธอเงยหน้ามองยอดเขาที่สูงชันและดูน่ากลัวมาก เฮ้ย นี่คือด่านสุดท้ายแล้วสินะ ฉันต้องทำให้ได้ เพื่อตากับยาย แต้วเริ่มปีนป่ายขึ้นไปตามหน้าผาสูงชัน เธอใช้มือและเท้า จับไปตามซอกหินอย่างระมัดระวัง แต่ละก้าวเต็มไปด้วยอันตราย หินบางก้อนหลุดร่วงลงมาเมื่อเธอเหยียบ ทำให้เธอต้องระวังตัวมากขึ้น ขณะที่กำลังปีนป่ายอยู่นั้น ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้ม เมฆฝนก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว และไม่นานฝนก็เทกระหน่ำลงมา ทำให้หน้าผาที่ลื่นและอันตรายมากขึ้น แต้วรู้สึกกลัวมาก เธออยากจะร้องไห้ แต่รู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องปีนต่อไป เธอนึกถึงตากับยายที่รออยู่ที่บ้าน และรวบรวมความกล้าหาญทั้งหมดที่มี ในจังหวะที่กำลังท้อแท้ แต้วนึกขึ้นได้ถึงผลไม้วิเศษที่แม่นกให้มา เธอหยิบมันออกมาจากย่ามแล้วก็กัดกินทันที ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกถึงพลังแปลกๆที่แล่นไปทั่วร่างกาย ความกลัวหายไป แทนที่ด้วยความมั่นใจและพละกำลังที่เพิ่มขึ้น แต้วปีนป่ายต่อไปด้วยความรวดเร็วและคล่องแคล่ว ราวกับว่าหน้าผาสูงชันไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป ในที่สุดเธอก็ปีนมาถึงยอดเขาได้สำเร็จ เธอยืนหอบเหนื่อยอยู่บนยอดเขา มองลงไปเบื้องล่างด้วยความภาคภูมิใจ ขณะที่ฝนก็ค่อยๆซาลง และแสงอาทิตย์ก็เริ่มส่องผ่านเมฆหมอก เมื่อหันไปมองอีกครั้งของภูเขา แต้วก็เห็นหุบเขาเล็กๆอยู่เบื้องล่าง และตรงกลางหุบเขานั้นมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่ส่องประกายระยิบระยับ นั่นต้องเป็นบ่อน้ำวิเศษแน่ๆ แต้วพูดกับตัวเอง ดวงตาเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น เธอรู้ว่าเธอใกล้ถึงจุดหมาย แต่เธอไม่รู้ว่าอะไรรออยู่ข้างหน้า เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และเริ่มเดินลงไปสู่หุบเขา โดยหวังว่าจะได้น้ำวิเศษกลับไปช่วยตากับยายในไม่ช้า แต้วเดินลงมาสู่หุบเขาอย่างระมัดระวัง ยิ่งเข้าใกล้บ่อน้ำวิเศษ หัวใจของเธอก็ยิ่งเต้นแรง เธอยืนอยู่ที่ริมบ่อน้ำวิเศษ ตอนนั้นเธอเห็นน้ำใส ราวกับแก้วที่ส่องประกายระยิบระยับ ขณะที่กำลังจะตักน้ำ จู่ๆก็มีเสียงทุ้มต่ำดังขึ้น หยุดก่อน เด็กน้อย แต้วหันไปมอง และเห็นยักษ์ใจดีที่เธอเคยพบที่ชายป่ายืนอยู่ไม่ไกล ท่านยักษ์ หนูทำสำเร็จแล้วค่ะ หนูมาถึงบ่อน้ำพิเศษแล้ว ใช่แล้ว เจ้าผ่านการทดสอบทั้งหมดมาได้ด้วยความกล้าหาญและน้ำใจ แต่ก่อนที่เจ้าจะตักน้ำไป ข้าอยากจะถามเจ้าสักหน่อย ถามอะไรล่ะคะ เจ้าต้องการน้ำนี้ไปทำอะไรงั้นหรือ หนูต้องการนำน้ำนี้ไปให้ตากับยายดื่มค่ะ พวกท่านแก่มากแล้ว ร่างกายอ่อนแอ หนูอยากให้ท่านแข็งแรงเหมือนเดิม แล้วเจ้าคิดว่า การที่พวกท่านกลับไปเป็นหนุ่มสาวจะทำให้ชีวิตของพวกท่านดีขึ้นจริงๆนะหรือ แต้วชะงัก เธอไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน เจ้าลองคิดดูสิ ถ้าตายายของเจ้ากลับไปเป็นหนุ่มสาว พวกท่านจะยังเป็นตายายที่เจ้ารู้จัก และรักอยู่หรือเปล่า ประสบการณ์และความทรงจำที่พวกท่านมีจะหายไปด้วยหรือเปล่า แต้วครุ่นคิดอย่างหนัก เธอนึกถึงรอยยิ้มอันอบอุ่นของตากับยาย นึกถึงเรื่องเล่าสนุกๆของตา นึกถึงความรักที่พวกท่านมอบให้เธอมาโดยตลอด แต่ หนูแค่อยากให้ท่านไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่ต้องทำงานหนัก เจ้าเด็กน้อยเอ้ย ความแก่ชราไม่ใช่โรคที่ต้องรักษา มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ทุกคนต้องผ่านมันไป สิ่งสำคัญคือ เราจะอยู่กับมันได้อย่างไรให้มีความสุขต่างหาก แล้วหนูจะช่วยตากับยายยังไงล่ะคะ เจ้าช่วยพวกเขาได้มากกว่าที่คิด การที่เจ้าอยู่เคียงข้าง คอยช่วยเหลือและมอบความรักให้พวกท่าน นั่นคือสิ่งที่มีค่ามากกว่าน้ำวิเศษใดๆ ลองมองลงไปในน้ำสิ แต้วก้มลงมองในน้ำ แทนที่จะเห็นเงาสะท้อนของตัวเอง แต่กลับเห็นภาพของตายายที่กำลังยิ้มอย่างมีความสุข นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเจ้ากลับไป ความรักและความห่วงใยของเจ้า จะทำให้พวกท่านมีความสุขและมีกำลังใจ แม้ร่างกายจะแก่ชรา แต่จิตใจก็แข็งแรง แต้วรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ เธอเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ตากับยายต้องการไม่ใช่การกลับไปเป็นหนุ่มสาว แต่เป็นความรักและการดูแลจากเธอต่างหาก ขอบคุณท่านมากนะจ๊ะ ท่านยักษ์ หนูเข้าใจแล้วว่าต้องทำอย่างไรต่อไป เจ้าเรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดแล้ว ตอนนี้ถึงเวลากลับบ้านได้แล้ว ยักษ์ตนนั้นได้ใช้เวทมนต์พาแต้วกลับมาที่หมู่บ้านในพริบตา เมื่อมาถึงแต้วก็รีบวิ่งเข้าไปกอดตากับยายที่กำลังยืนรออยู่ด้วยความเป็นห่วง แต้วหลานรัก เจ้าหายไปไหนมาลูก ตากับยายเป็นห่วงมากเลยนะ หนูขอโทษจ้ะยาย ที่ทำให้ยายกับตาเป็นห่วง หนูรักตากับยายมากๆเลยนะคะ แต้วเล่าเรื่องการผจญภัยทั้งหมดให้ตากับยายฟัง ทั้งสองฟังด้วยความตื่นเต้นและภาคภูมิใจในตัวหลานสาว นับตั้งแต่นั้นมา แต้วก็ดูแลตากับยายด้วยความรักและใส่ใจมากขึ้น เธอช่วยทำงานบ้าน ทำอาหาร และคอยพูดคุยกับท่านทั้งสอง และท่านทั้งสองก็อารมณ์ดีอยู่เสมอ แม้ร่างกายของตากับยายจะยังชราภาพ แต่จิตใจของท่านยังเบิกบานและมีความสุขมากขึ้น ยักษ์ใจดีแอบมองดูครอบครัวอยู่ห่างๆด้วยรอยยิ้ม รู้ว่าแต้วได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าที่จะติดตัวเธอไปตลอดชีวิต และนี่คือเรื่องราวของแต้ว เด็กหญิงผู้กล้าหาญที่กล้าออกผจญภัยเพื่อตามหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งที่เธอได้พบคือความจริง ที่ว่าความรักและการดูแลเอาใจใส่ มีพลังพิเศษยิ่งกว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น จบบริบูรณ์